สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พบกับเนยและเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่ตำบลบางบ่อค่ะจังหวัดสมุทรปราการนะคะกับโครงการ A b a c o n y Living นั่นเองค่ะซึ่งที่นี่นะคะต้องบอกเลยว่าอยู่ในย่านที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยเป็นทำเลทองค่ะแล้วก็อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญวิทยาเขตสุวรรณภูมิหรือว่า ABAC บางนามากๆนะคะอยู่ในซอยนี้เลยเหมาะกับนักศึกษาหรือว่านักเรียนหรือว่าใครที่อยากจะซื้อเอาไปให้แบบมีคนมาเช่าเนี่ยเนยว่าที่นี่ต้องดูเลยนะคะและที่นี่ค่ะยังสามารถเดินทางได้สะดวกนะไม่ว่าจะเป็นถนนเส้นบางนาตราดหรือว่าจะไปชลบุรีก็ได้ติดกับห้างสรรพสินค้าค่ะแหล่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยอาทิเช่นเซ็นทรัลบางนาแล้วก็ยังอยู่ใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมิด้วยนะคะส่วนกลางเนี่ยก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกค่ะอาทิเช่นมีการดูแลรักษาความปลอดภัยโดยรปภ.ตลอด 24 ชั่วโมง มีห้องอ่านหนังสือ มีฟิตเนสนะคะ มีร้านค้าสะดวกซื้อ แล้วก็ยังมีร้านอาหารตามสั่งเนี่ยอยู่บริเวณด้านล่างด้วยนะคะ ส่วนสำหรับตัวห้องจะเป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยขึ้นไปชมกันได้เลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่กันบริเวณชั้น 5 ค่ะกับห้องหมายเลข 188/035 นะคะก็จะเป็นบริเวณแบบห้องมุมเลยค่ะห้องนี้มีพื้นที่ใช้สอยประมาณ 33 ตารางเมตรเป็นแบบ 1 ห้องนอน 1 ห้องนั่งเล่น 1 ห้องน้ำค่ะภายในห้องจะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ ว้าวเข้ามาในห้องเรียบร้อยแล้วค่ะห้องสวยมากเลยนะคะคุณผู้ชมนี่มีโซฟาขนาดใหญ่มีชั้นวางของค่ะทางด้านนี้มีซิงค์ล้างจานเนาะแล้วก็เป็นตู้เก็บของด้วยสามารถวางนะคะเป็นอุปกรณ์ต่างๆได้ แล้วก็เดินเข้ามา นี่จัดวางนะคะอาจจะตั้งเป็นโต๊ะรับประทานอาหารเป็นโต๊ะทำงานโต๊ะเรียนนี่ก็จะมีชั้นให้ด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยมีเครื่องปรับอากาศให้ค่ะบริเวณห้องนั่งเล่น1เครื่องนะคะกระจกค่ะบานใหญ่เนาะอันนี้จะเป็นบานประตูสไลด์ค่ะที่จะส่งต่อไปถึงระเบียงวิวสวยมากค่ะวิวธรรมชาตินะแล้วก็มีความสงบนี่เรามีแบบว่าเป็นตะข่ายกันนกไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยทางด้านนี้ก็อาจจะตั้งนะคะเป็นเครื่องซักผ้าได้ทำเป็นบริเวณพื้นที่ซักล้างตากผ้าได้แบบสบายๆเลยค่ะ สำหรับห้องน้ำนะคะก็จะมีการกั้นแบ่งโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้เรียบร้อยแล้วมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันค่ะ ห้องนอนค่ะมีการ built-in เฟอร์นิเจอร์เอาไว้ให้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้า กระจกค่ะ โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ มีเตียงนอนขนาด 5 ฟุตค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าวิวห้องนอนเนี่ยสวยงามมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม มีกระจกบานใหญ่ที่สามารถรับลมและแสงธรรมชาติได้เป็นอย่างดี และคุณผู้ชมก็มองเห็นวิวธรรมชาตินะคะ ได้แบบสวยงามแล้วก็สงบมากๆเลยค่ะ
การเดินทางไปยังคอนโดเอบาโคนี่ เริ่มต้นที่ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลบางนา 2 จากนั้นขับตรงไป 2.7 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยเอแบค ขับตรงไป 1.5 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวา ขับตามทางต่อไปอีก 2.8 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยนวมินทร์ 3 ตรงไปอีก 250 เมตร จุดหมายจะอยู่ทางขวามือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับห้องนี้สวยถูกใจคุณผู้ชมกันไหมคะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมค่ะอยากจะมาดูห้องตัวจริงค่ะ หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ช่องทางของ Facebook J Asset Management ค่ะ หรือว่าช่องทาง YouTube นะคะ เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพดีอีกมากมาย ให้คุณได้เลือกชมกันนะคะ พร้อมทั้งยังมีบริการให้คำปรึกษาและยื่นกู้สินเชื่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอีกด้วยค่ะ ส่วนสำหรับครั้งหน้านะคะ พวกเนยจะพาไปชมกันที่ไหน รอติดตามชมกันได้เลยค่ะ วันนี้เนยขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ